โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ คลิปนี้ก็จะมารีวิว เอ็มบัปเป้นะครับผม มา เอ็มบัปเป้นะฮะ โอเค 101 นะ เอ็มบัปเป้ 101 101 เวอร์ชันล่าสุดนะฮะ เวอร์ชันล่าสุดก็ทำเกมรุก 96 บอลทน 96 เลี้ยงบอล 99 ระเบิดกับตัว 96 นะฮะสองสั้น 86 เปิดบอลไม่เท่าไหร่นะ จบสกอร์ 99 เลยนะฮะ ความโค้งอยู่ที่9อยู่8 9นะฮะ ปั่นโค้งได้นิดหน่อย สปีดตันเหมือนเดิมนะฮะ สปีด 99 สปีดต้น 99 พลังงานยิง 93 นะฮะ แข็งแกร่ง 85 balance 94 stamina 92 นะฮะ ยิงเท้าซ้ายได้นะครับผม เอ็มบัปเป้หาช่องดี ครองบอลโหด ยิงคม ความเร็วจัดนะ skill นะครับผมนะฮะ มีสับขาหลอก double touch crossover turn มีชิปบอลนะฮะ ยิงลูกพุ่ง ยิงท่ายาก ยิงโดยไม่ต้องจับบอล ยิงด้วยการไขว้นะฮะ และลูกไขว้ แล้วก็จุดโทษนะครับผม แล้วก็เรียกฟาวล์นะฮะ สไตล์ก็จะเป็นกองหน้าทั่วไปเลย ก็คืออาจจะมีฉีกไปเปิดบอลได้นะฮะ แล้วก็ตำแหน่งหลักๆก็คือการยิงนั่นแหละนะพวกนี้ แต่เอ็มบัปเป้ส่วนใหญ่เนี่ยล้ำหน้าบ่อยนะฮะ เอ็มบัปเป้ชอบล้ำหน้าบ่อย ไม่รู้เป็นไรนะ โอเคนะฮะ จับลงเล่น Open Challenge สำหรับเอ็มบัปเป้นะไปลุยฮะ โอเคผมมา เกมแรกสำหรับเอ็มบัปเป้
Well, a very warm welcome to you on this most pleasantly clear evening.
นะจะโหดเหมือนเวอร์ชัน ก่อนหรือเปล่านะครับผม
Conditions absolutely
โอเค 101 นะก็ถือว่าเจ๋วเลยแหละ
beautiful. Perfect for the beautiful game.
นะ 101 ในสี
Temperatures are kind as well.
เสื้อ เวอร์ชัน ล่าสุดเอ้ย
No doubt playing a hand in high attendance levels as well as an elevated level of anticipation here.
ฤดูกาลล่าสุดนะฮะ ตัวเก่าจะเป็นเสื้อ เก่าอันนี้เป็นเสื้อใหม่แล้ว นะครับผม โอเคมานะเอ็
Surely this is the hot ticket going around in this neck of the woods.
มบัปเป้จะ เล่นดีไหม ในเกมนี้ ที่เมสซี่ฮะ เอ็มบัปเป้วิ่งแล้ว
One glance and you know where we are.
แทงไปดี เฮ้ย หลุดไปดีโอ้โห หลุดจริงว่ะ
It is one of the most recognisable arenas.
หลุดจริงหลุดจัง เข้า ขวายิง 1-0 ดีครับ
Going for goal!
โอ้โห เฮ้ยแม่งโหด จัดอะ
Some of the best managers I've played for insisted on starting games as you mean to go on.
นะโอ้โห วิ่งหาช่องดี มาก นะฮะ มาไว ด้วยนะ
We've just seen a very important open goal from an extremely talented individual who looks primed for more.
ครับผม ความเร็ว จัดอยู่แล้ว ฮะเอ็มบัปเป้ เป็นนักเตะที่คือ ไม่ต้องคิดอะตัว หลักแน่นอนอะ
He really does look at it.
นะฮะ โหดทุกเวอร์ชันจริงๆ ที่เมสซี่ฮะ เอ็มบัปเป้เหมือนเดิม
That has certainly made things interesting.
ฝากเมสซี่ มาเอ็มบัป เป้เข้าขวาได้ไหม ลูกนี้หลุดกรอบแล้วครับผม
Oh, nearly.
ได้ยังไง มา
That's a little unfortunate.
กรอบได้ยังไง
He had a lot of people working
อุตส่าห์ พลิกตัวมายิงได้ ได้บอลอีกแล้วฮะเอ็มบัปเป้ฝากก่อนถือว่าสองสั้นดีนะครับผมนะสองสั้นดีเลย
Beckham.
มาที่เจอราร์ดแทงไปเอ็มบัปเป้เหมือนเดิมเจอฟันได
It's a decent ball.
เฮ้ยหลุด
It's a great
ขอ เน้นๆเรียบร้อยดีครับผม โอ้โห ขอเน้นๆนะฮะโอ้วิ่งแซงฟันไดอ่ะนะ เหมือนฟันได้ไปหยุดวิ่งด้วยนะ
Simple finish in the
จะเปลี่ยนตัวกระทันหันหรือเปล่า
It's almost criminal to see a defence fail to identify someone who thrives when it comes to shooting stats.
นะมา อันนี้ก็เป็นความพลาดของเขา แหละ เอ็มบัปเป้ ความคมก็ยังดีเหมือนเดิม มาที่เจอราร์ดฮะ
Knows it.
ฝากมาเบคแฮม เจอราร์ด
And it's Gerrard.
เอ็มบัปเป้รออยู่ตรงกลางเจอฟานไดพลิกเข้ามายิ
He's on his way.
ง แต่การบังบอลการพลิกตัวนี่ดีมากเลยนะนะฮะฟานไดก็คือมันเบียดสู้ได้อะนะสู้ได้แต่เรื่องการโหม่งเนี่ยผมไม่แน่ใจนะ
Beckham, a regular corner taker.
ลองเปิด ไปก่อนนะฮะเรื่องโหม่งไม่แน่ใจแต่ขึ้นได้ขึ้น เอาไม่ใช่เอ็มบัปเป้นี่หว่าเมื่อกี้
Just bludgeoned away.
ใครวะ เอ็มบัปเป้ครับผมฝากฝั่งนี้ก่อนฮะ
Mbappe.
มี
Over to the left.
บุกุโยซาก้าส่งสั้นๆนะฮะ มีคนดักได้อยู่
It's over the line, and it is a corner.
นะฮะแต่เล่นดีนะเอ็มบัปเป้มาเปิดมุมครั้งที่2จะได้โหม่งไหม ไปเป็นเมสซี่แบบเอ็มบัปเป้ไม่โหม่งเมสซี่โหม่งเฉย มาที่เมสซี่ฮะเอ็มบัปเป้วิ่งแล้วมาฝั่งนี้ก่อน
Put the ball in the net.
บุกุโยซาก้า
That's what he's
แทงไปเลยฮะน่าจะได้เปรียบมุมนี้
Mbappe.
ดึงเข้าใน
Sweet feet.
ลองปั่นโอ้โห ปั่นสวยนะ ปั่นสวยนะแล้วก็เข้าด้วยนะเมื่อกี้ถ้าไม่มีเซฟเนี่ย นะ
That'll be the last act of the first half.
มาว่ะ เดือดว่ะเดือดว่ะ นะฮะปั่นได้ด้วยเวอร์ชันนี้
It's kind of a hard one to call, Peter, isn't it?
นะฮะ มาไปต่อเกมครึ่งหลังกันนะครับ
I mean,
ผมเอ็มบัปเป้
from what we've seen so far, both sides have provided ample evidence that
ยิงไป 2 เม็ดนะครับผม นะฮะ ลูกยิงแต่ละลูกก็ถือว่า
they
คม
can have more goals, and I'm sure their respective managers have reminded them
กริบเลย นะ มาเ อ็มบัปเป้เหมือนเดิม ฝากเบค แฮม
that the next one will be pretty crucial.
ขึ้นเกมอย่างต่อเนื่อง ไม่ไหว กลับ
So it's going to be interesting to see how the teams come out for the next period.
ไม่ ไหวกลับ เกือบเสีย เกือบเสีย นะ รอเพื่อนก่อน
Paris Saint-Germain hold a skinny lead after a thrilling half.
รอเพื่อนก่อน มาโอ้โหจบ แล้ว ส่งอย่างนี้ เจอราร์ดครับผมเอ็มบัปเป้ไปฝั่งนู้นโอ้ตอกส้นสวย ไปแล้วครับผมบุกุโยซาก้า
Looking to break out here.
บุกุโยซาก้าวนมาให้เอ็มบัปเป้
Gets the better of his man.
ถึงก่อน ติดบีรา จะพลิกตัวซะหน่อยนะฮะ
Maradona.
หาไปแคมโอ้โหโดนเสียบ
Been one straight back. Fist on that.
ปิดลงมาได้บอลฮะ แล้วก็แทงไปเลยครับ
Good stop.
ผม
This is better.
ลูกนี้ ถึงก่อนเอ้ยเอา
This isn't the time to talk about risks now, Jim, is it?
ยังได้อยู่ยังได้อยู่ ไปดีครับผมความเร็วมี
They just have to hurl everything at it and hope for a break.
มุมนี้ตรงกลางมีเม็ด สี่
Spot on, Peter.
แต่แทงบอลไม่สวยเลย นะโอ้โห เลี้ยงมาดีนะแต่แทงบอลไม่สวยเลยเสียบอลง่ายมาก
Messi.
ส่งไม่ดีลูกนี้เอาง่ายๆเอ็มบัปเป้ มาที่เมสซี่ฮะ
Looking at the referee, but the referee is shaking his head.
ฝากเอ็มบัปเป้ฝั่งโน้น มีบุกุโยซาก้าวิ่งแล้วมาเปบอกขอแต่โดนประกบอยู่โดนประกบอยู่เขาส่งแบบนี้แล้วกันเข้า
Saka steaming forward. Chance!
ขวายิงเรียบร้อยดีครับผมยิงซ้ายด้วยลูกนี้
He's gone for it! It's there!
นะฮะ อย่างเจ๋วนะครับผม
And surely that does it!
อย่างเจ๋วเลยเอ็มบัปเป้
Perfect time!
มา บุกุโยเปิดไปครับผม
Thrives when it comes to shooting stats.
เมสซี่รออยู่
They knew,
มองให้เอ็ม บัปเป้มองไม่สวยลูกนี้แต่
and yet they didn't heed them.
ยัง
They paid the price and deserved to.
ถึงก่อน ไปยังไหนดีตอกส้นไป บุกุโยซาก้าโอ้โหเหนื่อยแล้ววะ
He's made it three. Quite a day at the office for him.
เริ่มเหนื่อยกันแล้วนะ
Oh, he's
เอ็มบัปเป้ครับผม
Mbappe.
ฝากก่อน
Paris Saint-Germain just have to run down the clock.
บุกุโยซาก้าเมื่อ คืน ถึง ถ้าถึงก่อนนะเสร็จแน่นะครับผม โอเคจบเกมแรกฮะ
And that's that.
ถือว่าแจ๋วเลยเวอร์ชันนี้
Paris Saint-Germain out on top.
นะถือว่าแจ๋วเลยมีปั่นโค้งได้นะ
Hard fought, impossible to predict.
ปั่นโค้งได้ค่อนข้างดีแต่ไม่เข้า
The end, though, only the result mattered.
เฉยๆหรอก แต่มุมมันได้เลยอะ
Well, Jim, how do you reflect on what we've seen?
นะ ก็น่าจะเป็นเอ็มบัปเป้ เรียบร้อยเป็นเวอร์ชันใหม่นะครับ
Yeah, they had a game plan which was about hammering away in central
ผม อีกฝั่งหนึ่งเป็น เวอร์ชันเก่าก็โหดเหมือนกันนะ นะ
And it paid off.
โอเค
For me, they were persistent and ruthless.
เวอร์ชันใหม่เอาไปกินนะครับผม101นะไฮไลท์ดีกว่า
To Jim alongside me.
ไฮไลท์นี่ลูกแรก เลยนะครับผมเมสซี่ไทยสวย
About to make their way home, so must we.
มากนะฮะ เลี้ยงโอ้โหความเร็วจัดแล้วเข้าขวายิงคมกริบนะฮะลูกนี้
Good evening to you.
คมกริบเลย แล้วก็เจอราดนะผม assist เหมือนเดิม วิ่งไปฟันได้เหมือนประยุทธ์แล้วก็ เรียบร้อยเลยดีดลูกนี้สวยงามนะฮะสวยงามเลยทีเดียว อันนี้โดนยิง นะฮะ แล้วก็อันนี้เบคแฮมเมสซี่ไม่เกี่ยวนะฮะ นี่ครับผมลูกนี้เอ็มบัปเป้ยิงแล้วจากโยซาก้า assist มา เท้าซ้ายนะมุมมันเข้าซ้ายก็ต้องยิงอ่ะแต่มันยิงได้เลยสวยด้วยลูกนี้นะฮะโอเค ก็ประมาณนี้นะครับผมเกมแรกดูเกมที่2กันไป
Well, a very warm welcome to you on this most pleasantly clear evening.
โอเคมา เกมที่2 สำหรับเอ็มบัปเป้ นะเกมแรกยิงไป 3 เม็ดโอ้โหสวยงาม
Conditions absolutely beautiful.
สวยงามเลยที เดียวนะครับผม
Perfect for the beautiful game.
นักเตะโหดแม่ ง
Temperatures are kind as well.
คือโหดทุก เวอร์ชันอยู่แล้วอะ
No doubt playing a hand in high attendance levels as well as an element.
นะเวอร์ชันนี้ก็ มีความโดดเด่น หลายๆอย่างขึ้นมานะ ฮะ มา เมสซี่ฮะ
Forward it goes.
เอ็มบัปเป้มา
Mbappe.
ไปเองได้ไหมไปเองได้ไหมไปเองได้ตูน จะเลี้ยงไปเองซะหน่อย นะไม่ไหวไม่ไหวโอเคเป้ครับผม
Paris Saint-Germain are trailing here with the first half almost done.
ฝากเมสซี่ ลูก นี้เอาแล้วได้หลุดแล้วได้หลุด
Oh, he's in!
แล้ว
Shot a goal!
เรียบร้อยดีครับผมโอ้โหเกือบเหมือนกันกูออกมานะครับผม
Really well taken goal.
เกือบไม่ได้ลูกนี้นะฮะโอเค
Mbappe, the smoothest one-on-one finish.
อย่าให้ได้หลุดอย่าให้ได้หลุด นะเกม ตึงอย่างนี้อย่าให้ได้หลุด
He is one very cool customer.
นะฮะ คำคมจัดอยู่ แล้วโอกาสเข้าสูง
Well, he always had the measure of the keeper there. Both sides are strong and well-matched, and I think you need to be
มาเป้เหมือนเดิมฮะ ฝากแล้วก็แทงอีกแล้วโอ้โหสุดเดิมเลย
out there right now.
ไปดีไปดีเอาอยู่ก็
Mbappe, he's
มาดิครับโอ้โหติดเซฟแล้วก็ผมยิงเบาไปหน่อย นะแหม โอกาสดีแล้วเชียวไปติดเซฟฮะโอเคจบเกมครึ่งแรกเลยครับ
played forward.
ผม
Review the first half.
มา
It has
เนี่ย 1-1ครับผมยิงไป1เม็ดสำหรับเอ็มบัปเป้แล้วก็มียิงติดเซฟด้วยนะ
promise, though, Really, really
กะแบบเน้นๆเลยนะนะฮะแหมโกก็
So both teams heading off for the break.
เซฟอีก นะมาเกมครึ่งหลังเอ็มบัปเป้
An interesting game has brewed up here.
นะฮะ เอ็มบัปเป้ก็คือเอ็มบัป
Hoping perhaps for a little bit more from both parties in the second half.
เป้ความคมก็ยังเหมือนเดิมแต่ทำไมมันเหล็กวะเนี่ย
But the score at half-time is
เหล็กได้ยังไง เอ็มบัปเป้ครับผม
Mbappe.
ฝากฝั่งนู้นแล้วก็ยกไปเลยลูกนี้
No call this time.
มาอีกแล้วอาราบาถึง
It's a decent ball.
ไหมโอ้โหเสียบอย่างนี้เรียบร้อยดีครับ ผม
He's gone for a reckless challenge there.
ใบแดงแล้ว เนี่ยอย่างเงี้ย นะฮะแดงไหม
Just the talking to, I think.
ต้องแดงดิโหเตือนเหรอ
Yes, it is.
กรรมการ นะฮะโอ้เสียบขนาดนี้ ผู้เล่นคนสุดท้ายเลยนะ ก็ต้องแดงอยู่วะไม่แดงวะ แต่มุมโอ้โหมุมนี้ยิงยากเหมือนกันนะไปเทียม นะ โอ้โหไม่น่าเข้าหรอก เข้าไหม ข้ามขา
It's a bit of try.
แม่ไม่โดนใบแดงไม่โดนอะไรเลยนะครับผม
That
เสียไปขนาดนั้น
certainly could have and should have made more of that.
ไม่น่า โดนยิงแน่นะฮะ มาที่ซาก้าครับผม
Saka.
เมสซี่เอ็มบัปเป้วิ่งแล้วมา
Decent looking ball.
ถึงก่อนเข้าขวาเข้าขวาอย่าชนกันเองดิโอ้โหยัง ได้ฟาวอยู่
Whistle's gone, that's foul.
แม่ไปวิ่งชนกันเองอีกแล้วนะฮะเราฟรีคิกดิ เราฟรีคิกดิ นะฮะ เอ็มบัปเป้ยิงเลย เอ็มบัปเป้ ยิงเลยแล้วกัน
Yeah, it would seem a little too far out.
8-4 นะครับผมก็ไม่ได้ดีนะ
This would probably be
แต่ก็ อยากลองอะนะขวา
far post.
8-4 ไม่น่าเข้า ไม่น่าเข้าโอ้ยมันก็ไม่ได้ ห่างเยอะนะ
Went for the curler.
จริงๆนะฮะยังไม่ได้ครับผมลูกที่2ฮะ
Concentrate on closing this one.
หลุดไปแล้วครับผมช่วงท้ายเกมฮะเอ็มบัปเป้ โกกมาอย่างนี้ยิง
Gets the pedal of his man.
ซาก้าซ้ำอีกที
Struck first time.
ไม่เข้าโอ้โห
No, not quite.
โอ้โหจังหวะตีเสมอนะครับผมยังไม่ได้ฮะ ช่วงท้ายเกม <laughs> นะครับผม โอ้โหน่าเสียดาย แล้ว ก็จบเกมเลยครับผมยิงได้1
Forward it goes.
เม็ดในเกมนี้นะฮะ
And that is it. The referee has seen enough.
มาเสีย ท่าพลาดชนกันเองแล้วก็โดนยิงนะครับผมโอเค
Fabulous entertainment, drama in spades, and no one would have argued with a draw,
แล้วต้องมีเกม3ว่ะ ไป นะเกม3กันดี กว่านะ
but they have lost it.
โอเคครับผม มาเกมที่
Well, a very warm welcome to you on this most pleasantly clear evening.
3 นะฮะ เอ็มบัปเป้ ถือว่ายิงทุกนัดนะ
Conditions absolutely
แต่เกมโซนนี้ไม่พลาดนะครับผมโดนยิง
beautiful,
ช่วงท้าย
perfect for the beautiful game.
นะ จะได้คืนก็ไม่ได้ติดเซฟ
Temperatures are kind as well.
อีกนะครับผม
No doubt playing a hand in high attendance levels as well as an elevated level of anticipation here.
นะมาเกมนี้ต้องเอาคืน นะ ซาก้าเอ็มบัปเป้ ยกไปนู่นก่อน แต่เปิดบอลก็
Surely this is the hot ticket going around in this neck of the woods.
มันก็ไม่ได้ ดีนะ นะ
It surely must be.
แต่มันก็ไม่ได้แย่เหมือนกัน มาที่เอ็มบัปเป้ถึงก่อนไปนู่นโอเคยังได้อยู่
Certainly this is a very, very impressive venue.
ต้องเปิดแล้วป่ะ รู้อย่างนี้ ก็ส่งสั้นได้
Quite a sight to behold.
ดึงโอ้โหจะดึงกลับมาแล้วยิงซะหน่อย
You can see we've already started here.
ยังได้เปิดมุม อยู่ นะฮะ เปิดมุมก็ไม่รู้ว่าจะได้ยิงหรือเปล่านะ
As box office names go, Peter,
โค้งๆเข้าไปฮะ
David Beckham
เบคแฮม
is right up there.
มาที่เมสซี่ถึงตลอดนะฮะ
Yeah, he gets the turnstiles ticking, that's for sure, but footballing qualities?
เปิดไมค์เปิดไมค์ ไป ขอโอ้โห
I think any defence is going to be nervous because of the sheer quality he can produce.
เซ็งเลย ล้ำหน้าเฉย
Especially.
เอ็มบัปเป้ครับผมถึงก่อนมาเมสซี่
Well, that has certainly made things interesting.
มา ขอยิงเลยละกันนี่สะใจว่ะ ยิงเองไม่ได้ก็ส่งดีครับผมโอ้ยิงงามนะยิงงามจัดเมสซี่มาดีมาดีแอสซิสไป1อะครับ
And clear the closure.
เมสซี่ครับผมยกมาเอ็มบัปเป้หลุดไหมติดเดลิกนะฮะ เอ็มบัปเป้ครับผม
Peter, and while that's fairly obvious, the rest of their attacking play is actually quite good.
ฝากเมสซี่ เมสซี่ ยกไปอย่างนี้ ถึงก่อนเข้าขวา ไม่เข้า
Mbappe! Oh, he's managed to get it all wrong.
นะ โอเคผมจบเกมครึ่งแรกก็โดนไป3 เม็ดนะ
45 minutes are up.
ครับผม นะฮะโอ้โหมาไปต่อเกมครึ่งหลังนะครับผมไปฮะเอ็มบัปเป้ครับผมมาเมสซี่
And it's Messi.
เมสซี่ฝั่งนี้ก่อน ซาก้าแทงเอ็มบัปเป้ไปได้คนเดียว
Mbappe
คนเดียวอย่าเสียบ กันก็พอ
gets away from his opponent.
อย่าเสียบกันก็พอมาดีครับผมลูกปั่นลูกปั่นนะลูกปั่นมาปะลูกปั่นมาปะ
Shooting chance!
นะ
Second half!
มาที่ซาก้าผมแทงไปเลยแล้วกันนะ
Well weighted.
ไปอีกแล้วคนเดิมคนเดิมตรงกลางมีเมส
Mbappe
ซี่ขอใจกว้างหน่อยแล้วกันโอ้โหแต่ส่งไม่ดี
stripped down.
นะ
Well read, he sorted that out.
ส่งไม่ค่อยดีเท่าไหร่
Paris Saint-Germain are definitely going about this the right way.
นะ ขาดกันเกิน ต้องยิงเองว่ะจริงๆมาที่เมสซี่ฮะแทงไปเลย
Mbappe
ไม่น่าไหว กลับมาก่อนกลับมาก่อน ส่งไป
brushed off the ball there.
ไม่น่า ถึงอ้าวถึงเฉย
Ball's come loose and the chase is on.
ถึงเฉยยก ไปอย่างนี้ ไม่ได้ป่ะ เอ็มบัปเป้ครับผมฝากเมสซี่ เมสซี่มาคืน
Beautifully executed.
รอ บัง
And he's away.
มาฝั่งนี้สิครับผมหลุดหลอกฮะ แล้วก็ยกมาเมส ซี่โอ้โหติดเซฟอีก
Swallow up with
เอา ยังไง สกาต้องเอาแล้วโอเคนะครับผมวันนี้ช่วยกันดีนะ 3-4 คนช่วยกันดีนะครับ
What a fabulous game this is.
ผม
It just keeps getting better and better.
โอ้ สะใจปะ จาก 3-1 มา 3-3 สุดยอดแล้วนะมา
Simplicity itself.
ยังพอมีเวลาครับ ผม
I think the keeper has every reason to nip into that.
เวลาที่จะ โดนยิงหรือไม่ก็ยิงเขานี่แหละ ไปครับผมเอาหลุดไหมหลุดไหม
Saka goes looking.
ไม่ หลุด
De Ligt gets into the right position.
นะเวลาน่า จะหมดเลยโอเคครับผมนะจาก 3-1 มา 3-3 นะก็
Referee looks at his watch and blows his whistle.
ยากนะ นะโอ เค
What a game. Wonderful stuff.
จบเกมที่3แล้วนะครับ ผมก็ถือว่า
Great result. Neither side really deserved to lose.
ฟอร์มดีนะ ยิงทุกเกมเกมนี้มี assist ด้วยนะครับผม
Reflections on what you've seen, Jim?
นะ
Listen, the more this game went on, a draw was always likely to be on the card.
ฝั่งเขาได้ไป ปะ ฝั่งนี้ก็ไม่ใช่ย่อยนะครับผม
So overall, I don't think either will be complaining too much about what they've got.
ยิง 1 assist ไม่ได้เหรอ เหมือนมี assist ด้วยนะ นะ ไฮไลท์ครับผม
Many thanks to Jim, and with that, it is a very good night.
ไฮไลท์ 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 นี่ไง ลูกนี้เอ็มบัปเป้ แทงมาเอ้าเหมือนมัน เหมือนไปดูกองหลังของฝั่งตรงข้ามแล้วมันไม่ได้ assist ไง แต่แทงมาอย่างสวยนี่ยิงเท้าซ้ายอย่างคมนะฮะ ยิงเท้าซ้ายอย่างคมเลย แล้วก็มีลูกยิงของเอ็มบัปเป้ด้วยลูกนี้นะครับผมไทมาซาก้าลูกนี้ปั่นสวยๆนะฮะถือว่าบังได้ดีแล้วก็ โค้งอยู่นะความโค้งดีอยู่นะนะความโค้งดีอยู่นะ แล้วก็ลูกสุดท้ายเนี่ยคลุกคลิกกันอยู่ <laughs> นะลูกสุดท้ายคลุกคลิกกันอยู่หน้ากูนะครับโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการรีวิวเอ็มบัปเป้นะ101ตัวล่าสุดก็ยังโหดเหมือนเดิมนะครับผมยังโหดเหมือนเดิมนะโอเคก็ประมาณนี้นะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมวันนี้เป็นละบ๊ายบาย let's go.